สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีฝากเงินที่ 7-Eleven นะครับที่สามารถฝากได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว ทีนี้ธนาคารไหนที่สามารถรับฝากกันได้บ้าง และขั้นตอนวิธีการฝากเงินจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับธนาคารที่รองรับที่สามารถไปฝากเงินได้นะครับ ได้แต่ธนาคารออมสิน กรุงศรี ธนาคารไทยพาณิชย์ กสิกรไทย ธกส ทหารไทย แอล เอช Bank แล้วก็รวมไปถึงธนาคารกรุงเทพนะครับ ส่วนการถอนนะครับยังไม่รองรับทุกธนาคารนะครับ แต่ว่าการฝากเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรองรับแล้วนะครับ ส่วนการถอนเนี่ยธนาคารที่รองรับนะครับ ก็ได้แก่ออมสินนะครับ ไทยพาณิชย์ กสิกรไทย แล้วก็ แอล เอช Bank นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ในอนาคตเนี่ยการถอนเนี่ยอาจจะมีรองรับเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าการฝากจะมีธนาคารอื่นๆเนี่ยเริ่มมากขึ้นนะ แต่ธนาคารใหญ่ๆนะครับ ก็เหมือนจะรองรับกันหมดแล้วนะครับสำหรับการฝากเงิน สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก่อนไปฝากเงินนะครับ หนึ่งนะครับ ก็คือเลขที่บัญชีที่ต้องการฝากเงินนะครับ สอง ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับ สาม ก็คือเงินสดที่ท่านต้องการไปฝากนะครับ แล้วก็การฝากเงินผ่านทาง 7-Eleven เนี่ยจะมีค่าดำเนินการนะครับ หรือว่าค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับ ประมาณ สิบห้า บาทนะครับ การถอนก็เช่นเดียวกันนะครับ มีค่าธรรมเนียมเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเนี่ยไปฝากเงินแต่ว่าคุณไม่ได้เผื่อค่าธรรมเนียมไว้ ฝั่งปลายทางที่ได้รับเนี่ยก็อาจจะโดนหักไป สิบห้า บาท เขาเอ้ยเกิดความสงสัยว่าหายไปไหนนะครับ ก็เกิดจากค่าดำเนินการตรงนี้นั่นเอง วิธีการฝากเงินนะครับ ง่ายๆเลยแค่คุณเนี่ยเตรียมสิ่งที่ต้องเตรียมไปอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วนะครับเมื่อเดินไปถึงเคาน์เตอร์นะครับ ก็บอกว่าต้องการฝากเงินนะครับ ว่าต้องการฝากเงินนะครับ และต้องการฝากของธนาคารไหนหลังจากนั้นนะครับ พนักงานก็จะคีย์ข้อมูลในระบบสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพนักงานเนี่ยน้องพนักงานก็จะบอกให้คุณเนี่ยใส่บัตรประชาชนนะครับ ที่เครื่องรูดบัตรที่หน้าเคาน์เตอร์นะฮะ ก็ให้ท่านใส่เองนะครับ แล้วก็พนักงานเนี่ยจะให้คุณเนี่ยกดหมายเลขบัญชีนะครับ จะให้ท่านเนี่ยเป็นเป็นคนกดหมายเลขบัญชีเองนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับ ให้ท่านเนี่ยเป็นตัวเอง เพราะว่าการที่พูดบอกพนักงานไปนะครับ บางทีเนี่ยการคีย์หรือว่าอะไรอาจจะผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้ท่านเนี่ยเป็นคนกรอกตัวเลขเองนะครับ เมื่อกรอกตัวเลขเสร็จนะครับ เขาเนี่ยจะให้คุณใส่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของผู้ฝากนะครับ ก็เบอร์ของท่านเองนะครับ เผื่อเอาไว้ในกรณีที่มีปัญหาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะได้ติดต่อท่านกลับมาได้นะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมในการฝากนะครับ ก็คือให้เงินนะครับ ให้เงินที่ต้องการจะฝากนะครับ แล้วก็ ให้ค่าธรรมเนียมในการฝากนะครับอย่างที่บอกประมาณ สิบห้า บาทนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพนักงานก็จะคีย์ข้อมูลอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะรับสลิปนะครับจากพนักงานเพื่อเป็นหลักฐานนะครับ แต่ว่านะครับการฝากเงินผ่านทาง เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยบางธนาคารนะครับอาจจะได้ยอดเงินทันทีนะครับ แต่ว่าบางธนาคารเนี่ยอาจจะต้องรอรอบนะครับ อาจจะเป็นสักประมาณสี่ทุ่มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขึ้นกับธนาคารนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยอาจจะต้องสอบถามไปทางธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหรือว่าสอบถามไปทางทางพนักงานก็ได้นะครับว่าเงินเนี่ยจะเข้าตอนไหนนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้นะครับก็อาจจะเข้าถ้าให้ชัวร์นะครับ ก็อาจจะเข้าในวันถัดไปนะครับ แต่ว่าบางธนาคารก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว ก็สามารถที่จะเช็คได้ทันทีว่าเงินเข้าหรือเปล่านะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ